สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นแบบไอรอนแมนนะครับผม ซึ่งขั้นตอนแรกให้เรากดที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เลื่อนดูว่าเราจะแปลงอะไร ผมจะแปลงเป็นไอรอนแมนสีเงินนะครับ แล้วพอเราแปลงร่างเสร็จแล้วเราก็ต้องไปตามจุดพวกสีแดงนะครับผม เพื่อไปฆ่าโจรนะครับ แล้วเราก็จะได้ตังค์มานะครับผม ถ้ามีเสียงรถรบกวนด้วยนะครับ วันนี้ไม่ได้พากในห้องนะครับ แล้วก็กดด้านล่างแล้วก็ยิงเลยครับ ยิงไปเลยครับ ยิงจนกว่ามันจะตายครับ พอตายแล้วครับ เราก็จะได้ตังค์จากเขาครับ พวกโจรพวกนี้ก็จะตายนะครับผม ถ้าเรา ถ้าเราฆ่าเสร็จแล้ว แล้วเราสามารถอันมีเงินปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็สามารถไปสุ่มได้ แต่ต้องมีเงิน เจ็ดพันห้าร้อย ก่อนนะครับ เราค่อยจะสุ่มได้เนาะ เก็บไปเรื่อยๆครับ ถ้าค่าหมดก็จะได้ตังค์เยอะหน่อย ยังมีเลือดอยู่นะครับ แล้วตอนนี้นะครับผม ก็ถ้าฆ่าไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะได้สตังค์นะครับผม พอได้ พอได้ตังค์แล้วนะครับผม เราก็จะเอาไปสุ่มนะครับผม แต่ตอนนี้ฆ่าให้เสร็จก่อนนะครับผม ขออภัยที่มีเสียงน้องรบกวนนะครับผม น้องเพิ่งกลับมาจากตลาดนะครับ ซึ่งเราก็เก็บเงินไปเรื่อยๆครับ จนจนกว่าเงินเราจะครบนะครับ แล้วเราก็ไปที่อื่นได้ ตรงสีเขียวๆนั่นร้านค้านะครับ ไม่ต้องไปสนใจมัน
เอามันไม่เปิดให้
เราก็จะฆ่าไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อทำไมไอ้ไม่โผล่ของเรา
ฆ่าไปเรื่อยๆ
นะ
พอเราฆ่าเสร็จแล้วเราก็วิ่งเก็บตังค์
ไอ้เบิ้งน้องไม่ที่ไปซื้อขนมเอา
แล้วเราก็บินไปที่ร้านค้านะคะ
เอาเอาคนละอัน
แล้วเราก็จอดนะครับ มันมีภารกิจก็รับไป นี่คือตู้สุ่มนะครับ ตัวแรกๆแล้วก็จะเป็นแผนที่นะครับผม <coughs> แล้วเราก็ออกไปทำภารกิจต่อนะครับ
เบิ่งน้องนำเด้อ
ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะไปถึงจุดมุ่งหมายครับ ซึ่งตอนนี้ก็ลงจอดได้ แต่เรายังมีเพื่อนเรานะครับ ก็ดีนะครับ ก็ทำอย่างนี้วนซ้ำกันไปซ้ำกันมานะครับผมแล้วเราก็ต้องไปแต่ละจุดนะครับ ถ้าเห็นสีแดงเป็นเหมือนคล้ายๆเพื่อนเราอย่าไปสนใจนะครับ มันคือไอรอนแมนฝั่งศัตรูครับตีเจ็บมากครับ ผมเคยโดนแล้วครับผม ผมเล่นแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ แบบนี้ แต่ผมลืมอัดคลิปครับ แมปสวนสนุกน่าจะประมาณอาทิตย์หน้านะครับค่อยจะได้ลงเพิ่ม เพราะว่าเรายังไม่ว่างนะครับ <coughs> ถ้ามันขึ้นแบบด้านบนนะครับ แสดงว่า Energy เราหมดนะครับ เราบินต่อไม่ได้นะครับ แล้วก็รอ Energy เพิ่มจนกว่าเราจะบินต่อได้นะครับ เราสามารถบินไปเก็บเงินได้ทุกที่เลยนะครับผม พอถึง เจ็ดพันห้าร้อย แล้วนะครับ หรือว่าเกินแล้วนะครับ ก็ไปที่ร้านค้านะครับ
โอ้ใครกินไอติมแต่เช้าจัง
รีเซ็ตก็ได้นะครับ เพื่อไปร้านค้า
ไอศครีมแต่เช้า
แล้วก็ไปสุ่มตู้นะครับ สุ่มตู้แรกนะครับ มันจะมีตัวสีม่วง เป็นตัวแรนะครับ ผมได้ตัวซ้ำนะครับผม ก็ ดูว่ามัน มันผมอยากได้สีม่วงครับ แต่ผมได้สีขาว เฉย และ และ ผมก็จะเปลี่ยนเป็น สีแดง ใช่ไหม ใช่ไหมถ้าจำเกมไม่ผิดนะครับ ผมอยากได้ตัวนี้นะครับ ก็แปลงร่างแล้วก็ไปต่อ ไป ต่อนะ นี่ครับนี่ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เขายิงสวนกลับแล้วครับ ไปแล้วไปเลย ตามเขาติดๆครับจังหวะนี้ ถึงแล้วครับผม ผมไม่อยากเข้าใกล้เท่าไหร่ แต่ผมก็ต้องเข้าใกล้ แล้วผมก็ตายนะครับ เพราะพลังเขาแรงมาก เราก็ไปต่อเลยนะครับ ทำอย่างนี้ วนซ้ำกันไปซ้ำกันมานะครับ จนกว่าเราจะมีเงินเยอะขึ้นนะแล้วก็สุ่มตู้ใหม่ได้เยอะขึ้น แล้วก็ซื้อพลังได้ ความสามารถได้นะครับ แต่เราเก็บตังค์ก่อนนะครับ เราค่อยจะซื้อได้นะครับ ถึงแล้วนะครับผม ตรงนี้นะครับผม ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ มันไม่น่าเบื่อนะครับ เพราะเราจะได้พบกับ ตัวใหม่ๆนะครับ ซึ่งอันนี้คือ เพื่อนเพื่อนผมมาแล้วแต่ผมยังไม่รู้ตัว เพื่อนผมมาแล้วแต่ ผมยังไม่รู้ตัวนะครับผม ตอนนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ทำไปเรื่อยๆครับ นั่นนะครับเพื่อนผม เขาช่วยผมยิงอยู่ แล้วก็ยิงมันไปเลยนะ แต่คนเดียวก็ ยิงมันตายไปเลยนะครับ เจ็ดร้อย ถ้าเป็นพวก ยี่สิบตัวสิบห้าตัวอะไรพวกนี้ ก็จะได้ประมาณ หนึ่งถึงสองพันเลยนะครับผม ซึ่ง เราน่าจะ ต้องหาวิธีที่จะไปให้ได้นะครับ ไปสู่ สู่อุลตร้าแมนเลยไอทีขออภัยครับ ไอไปสู่ไอรอนแมน ไอโลกินะครับ ไปสู่โลกิไอรอนแมนไปสู่ร่างโลกินะครับ ตอนนี้ก็นี่ครับเขามาอีกแล้วก็ยิงจากระยะไกลนะครับ เราจะไม่ยิงจากระยะใกล้นะครับ เขาไปแล้วครับ เขาจะตายแล้ว เมื่อกี้นี้เขาจะตาย แต่เราก็ต้องรีบไปนะครับผม เพราะว่า energy เราจะหมดแล้ว มันจะอยู่ข้าง ข้างบนแถบใกล้แถบเลือดนะ มันแดงแล้วครับ เป็นสีส้มแดงแล้ว ก็ลงจอดพักก่อนก็ได้ ค่อยไปต่อ พักก่อนก็ได้ พักก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยไปต่อนะครับ ซึ่งเราก็เจอมันอีกครับแต่ไม่รู้ว่ามัน เราจะตีมันตาย มันน่าจะมีหลาย ซึ่งเขาเริ่มปรากฏการตัวขึ้นมาหลายครั้งแล้วเนาะไปแล้วครับ ไม่ตายครับ
มันเฮียจะคอมแม่หมดแล้วเสียหมอบ้องนอกเด้อ
ไม่ตายนะนะครับผม แต่เราจะตายก่อนเขา เขาบินหนีไปแล้วนะครับ เขาบินมาแล้วครับ แล้วเขาก็หายตัว ไปแบบน่าตกใจมากพอถึงต้นไม้ต้นนี้เราก็พักได้นะครับผม จะถึงไหนเราก็พักได้เหมือนเดิม ซึ่งเราวันนี้คลิปยาวกว่านะครับผม เพราะว่าวันนี้เป็นแบบที่ไม่รู้ว่าดังไหมนะครับผม แต่ว่ามันน่าเล่นแค่นั้น ดีไหมครับ พอตีตายแล้วเราก็ไปเก็บตังค์นะครับ แล้วเราก็จะกลับหรือไม่กลับก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่เดี่ยวต่อก็ได้นะ ถ้าไหวนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าผมใส่เดี่ยวต่อ เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับผม เขาฆ่ามันตายไปแล้ว ซึ่ง เราฆ่ามันตายแล้วใช่ไหมไล่เก็บตังค์แล้ว แล้วก็ให้เงินพอเจ็ดพันห้านะครับ หรือว่าเกินเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ กลับไปที่ฐานนะครับ มีเงินอยู่หกพันห้าพันหกกว่า หก พันกว่าบาทนะครับ เรา นี่นะครับก็เป็นพวกที่สุ่มได้ของดีๆนะครับ บางคนก็ได้เกลือบางคนก็ไม่ได้ เกลือนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน ก่อนขอบคุณครับ บ๊ายบาย